สวัสดีครับ เอกโคราชรถบ้านมือสองนะครับ วันนี้แนะนำเป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ ราคาที่ตั้งขายนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย ครับ เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวด มาดูรอบคันกันครับ ตัวนี้ใส่ยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ นะครับ สี่เส้น สีแดงสวยๆเลย ตัวนี้ไมล์น้อยนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ สามเจ็ดเจ็ด สองสองสองห้า นะครับ รถสวยเดิมนะครับ ไม่มีตำหนิ ภายในคลิกๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางคนขับกัน ภายในสวยๆนะครับ เลขไมล์ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ ตัวนี้วิ่งน้อยนะครับ ย้ำราคาอีกทีนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สวยๆเลย ทะเบียนนี้จะใช้แค่เจ็ดวันหลังจากการซื้อขายนะครับ หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นนครราชสีมาให้ครับ วันนี้มากันแบบเร็วๆเลยนะครับ พอดี รถเข้าใหม่นะครับ มีอีกนะครับ นี่มีอีกสองคัน เป็นตัวพันเทอร์โบเหมือนกันนะครับ เข้ามาสามคัน เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ บริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ รถเดิมนะครับ เครื่องสวยหน้าเดิมท้ายเดิม สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ สามเจ็ดเจ็ด สองสองสองห้า นะครับ สวัสดีครับ